เอาจริงๆ ฉันก็บ่อยากมาเล่าดอกเดี๋ยวก็สิหาว่าประจงประจานเพิ่นแต่ว่าฉันก็สิบ่ขอออกชื่อเสียงเรียงนามแต่ว่าฉันสิมาถามในฐานะแบบว่าเฮาเหมือนเป็นหมู่กันจังซี่นะพวกเธอบอกฉันดูว่าฉันควรสิเฮ็ดจังใดอันนี้เว้ากันแบบปรึกษาได้นี่มันก็สิมี เอฟ ซี ผู้หนึ่งเนาะเพิ่นก็มักมาคอมเมนต์ฉันแล้วเวลาฉันเฮ็ดคลิปตลกตลกหรือว่าเวลาฉันรั่วๆเมาๆนางก็สิคอมเมนต์ว่ากินเหล้าหลายจนหลอนเนาะฉันก็ตอบคอมเมนต์บ่ปกติเด้กดรูปหัวใจให้พร้อมแล้วก็บอกว่าแม่นแม่นเอื้อยแต่ว่ามันผัดเผอิญไปมี เอฟ ซี ฉันอีกผู้หนึงเขาเจ้าเบื่อไปเห็นคอมเมนต์นี้เขาเจ้าก็ไปตอบกลับคอมเมนต์นางบัดนี้เขาเจ้าก็ตอบว่าพิมพ์ภาษาไทยให้ถือก่อนเอื้อยจังมาว่าให้คนอื่นอีหยังประมาณนี้แหมกับประมาณเหมือนกันแบบว่าหยอกกันไปหยอกกันมาแย่กันไปแย่กันมาจังซี่นะแล้วคนที่คอมเมนต์ว่าให้ฉันว่าเมาจนหลอนน่ะนางกับคอมเมนต์แบบว่าต่อแบบหลายๆเลยเด้ต่อไปนี้จะไม่พูดอะไรอีกแล้วนะคะจะไม่ขอคอมเมนต์น้องดุดอีกต่อไปแล้วพูดอะไรก็ไม่ได้ว่าอะไรให้ก็ไม่ได้แต่ฉันก็ไปกดสติกเกอร์หัวใจแล้วก็ตอบกลับนางแล้วก็เว้าแบบดีๆเลยเด้แล้วก็บอกว่าขอบคุณจ้ารักๆค่ะก็เหมือนเดิมแหมสักพักบัดนี้หญิงเอ้ยยังบ่จบเด้ตื่นยามมื้อเช้ามานางทัก inbox ข้อความมาหาฉันเลยค่ะคือฉันก็นึกว่าเว้ากันขำๆแล้วมันก็จบแล้วแหมนางบอกว่าน้องดุดคะพี่ขอเลิกติดตามน้องดุดนะคะพี่ก็เลยบอกว่าพี่สาวมีอะไรหรือเปล่าคะนางบอกว่าพี่คอมเมนต์อะไรน้องดุดไม่ได้เลยทำไม เอฟ ซี น้องดุดมาว่าให้พี่แบบนี้ว่าสั่นว่าฉันก็เลยแบบที่แรกก็คิดอยู่ตั้งโดนได้ว่าสิตอบแล้วจังใดจักพักฉันเลยตอบว่าพี่หนูขอโทษแทน เอฟ ซี หนูด้วยนะคะโอ้ฉันบ่คิดบาดนี้หญิงเอ้ยฉันนึกว่าคำที่ฉันได้ขอโทษเล่าไปมาเสียในสถานการณ์ดีขึ้นที่ไหนได้ค่ะแล้วบอกวางใดหูบ่เนี่ยแค่นี้พี่ก็รู้แล้วว่าน้องดุดน่ะแคร์ เอฟ ซี น้องดุดมากกว่าพี่แม่มันนี่ฉันก็ยิ่งบอกว่าไม่ค่ะดุดไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นดุดหมายถึงว่าถ้ามีอะไรคำพูดที่ล่วงเกินคุณพี่ดุดต้องขอโทษขอโทษทุกๆอย่างขอโทษทุกๆข้อความเขาก็เลยว่าจังซี่นะแล้วนั่งก็ว่าให้ฉันอีกเด้แค่นี้ก็รู้แล้วค่ะว่าน้องอ่ะแคร์ เอฟ ซี ไม่เท่ากันงั้นพี่ขอเลิกติดตามน้องดุดนะคะพี่อาจจะไม่เหมาะสมกับการที่จะต้องเป็น เอฟ ซี น้องดุดแล้วเราก็บอกอีกได้หญิงพี่บอกไว้เลยนะพี่ดูช่องไหนติดตามช่องไหนหรือคอมเมนต์ช่องไหนพี่ไม่ได้เกาะกระแสใครดังพี่อยากดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแต่ถ้าพี่เจอคอมเมนต์แบบนี้พี่ก็ไม่ติดตามใครเหมือนกันมาสั่นเอาเอาบาทนี่หญิงเอาไงล่ะบัดนี้ฉันควรเฮ็ดจังใดเอาฉันก็เลยว่าเอาฉันเว้าอีหยังผิดหม่องใดวะฉันต้องเฮ็ดจังใดก่อนฉันต้องไปแบบใดฉันต้องแบบจังใดนี่เหมือนแบบว่าเรื่องเล่นๆมันสิกลายเป็นเรื่องซีเรียสจังซี่นะฉันก็เลยบอกไปว่าเอาจริงๆคุณพี่คุณพี่ต้องการหยังคะคุณพี่สิให้ดูเฮ็ดจังใดหรือว่าสิให้ดูทักไปด่าคนนั้นหรือว่าทักไปบอก เอฟ ซี คนนั้นที่ตอบกลับคุณพี่ว่าอย่าเฮ็ดแบบนี้กับคุณพี่แบบนี้บ่ค่ะซึ่งเอาจริงๆมันบ่แม่นเรื่องที่ใหญ่โตและก็สาระอีหยังเลยมันก็แค่เป็นเรื่องเว้าหยอกกันไปแล้วก็หยอกกันมาจังซี่นะก็จังพี่หยอกดูดิวได้เพิ่นก็หยอกคุณพี่ได้จังซี่แหมมันบ่แฟร์บ่คะบางคนคือกันได้หญิงมาทวงฉันเนาะทำไมหูดังปึ่งจังคะฉันก็ได้ตอบกลับไปว่าอุ้ยพี่ก็แค่เซิร์กเหมือนกันเอาแน่เนี่ยมันก็วินวินบ่ฉันตอบแบบนั้นไปเพิ่นก็บ่เครียดเด้ล่ะก็คือเอาเป็นว่าหยอกกันคนละเคิงทางจังซี่นะอย่าคิดมากดูดิวบอกแล้วว่าเบิ่งช่องดูดิวนะให้เบิ่งพวกความสนุกความบันเทิงแล้วก็ให้มีแต่เสียงหัวเราะแล้วก็ความตลกจังซี่นะอย่าไปหาดึงดราม่าตีปิดตีปีอย่าไปหาคิดเล็กคิดน้อยอย่าคิดไปว่า เอฟ ซี ผู้นั้นสำคัญกว่า เอฟ ซี ผู้นี้สำคัญกว่าตอบกลับผู้นั้นแต่บ่ตอบกลับผู้นี้อย่าเถอะค่ะทุกคนคือมีความสำคัญซ้ำๆกันมีแรงผลักดันให้ดูดิวนั้นมาฮอดมื้อนี้ได้ดูดิวเฮ็ดคลิปออกไปนำเสนอคลิปออกไปก็เพื่อความบันเทิงบ่ได้ตั้งใจให้ผู้ใดมาทะเลาะกันหรือว่ามาด่ามาแต่ว่าถ้าผู้ใดเข้ามากัดเข้ามาแขวะหรือว่าเว้าแนวบ่ดีมันก็มีสิทธิ์ที่คนที่ตอบกลับไปแต่สำหรับเม่นเขาเจ้าเขาเจ้าก็อาจสิมองว่าเขาเจ้าเม่นเล่นแต่ว่าเม่นที่ เอฟ ซี ฉันตอบกลับไป เขาเจ้าก็อาจสิเล่นคือกันจังซี่นะมันก็แบบว่าเล่นกันไปเล่นกันมาจังซี่นะหญิงมันก็บ่แม่นเป็นแต่เรื่องที่เอามาเครียดง่ายหรือเอามาเก็บเป็นอารมณ์เด้เธอว่าบ่หรือว่าเธอเห็นต่างฉันเธอลองคิดซอยฉันดูว่าฉันควรเฮ็ดจังใดแล้วอีกอย่างฉันก็เป็นคนเว้าแบบเนี้ยเป็นคนเว้าปกๆจังซี้หาลางเที่ยถ้าฉันเว้าไปผิดหูผู้ใดฉันก็ยังบ่รู้ตัวเลยแต่ว่าบอกเลยถึงฉันสิเว้าปกๆเว้าบ่มีหางเสียงเว้าแบบบ่มีหูรูดแบบนี้ความจริงใจฉันมีให้ เอฟ ซี เต็มร้อยค่ะมีหยังฉันเว้าให้ฟังเบิดฉันบอกเบิดฉันบ่ปิดบ่บังดอกนั่นมื้อนี้ข้าตายตะโมนอกเรื่องบ่ได้เว้าเรื่องเกี่ยวกับคลิปเลยแต่ว่ามันก็บ่มีหยังดอกว่าในคลิปนี้ก็แค่ว่ามื้อนี้เฮาใส่สิทธิ์คนท้องอีกแล้วก็คือขี้คร้านเฮ็ดแนวกินค่ะแล้วก็ไปแอวเขาว่าอยากไปย่างตลาด ck ปกติก็ไปนำหมู่ได้เด้แต่ว่ามื้อนี้ผัวเลิกห้าโมงค่ะอยากสลอย่างนำผัว <laughs> น้องๆในออฟฟิศพากันทักมาในไลน์กลุ่มว่าซั่นวางได้ฮู้บ่วันนี้สุขหรรษารู้สึกแปลกๆพะนะหญิง <laughs> ก็สิบ่ให้แปลกจังได้ทุกคนได้แยกย้ายบ้านไผบ้านมันเนาะสู่ส่วนฉันไปย่างตลาดก็บ่ได้อีหยังดอกได้แนวกินลาวๆหญิงเอ้ยไปพ้อปิ้งนกแลนต่ำว่าซั่นได้ปิ้งนกแล้วว่าแล้วก็ไปพ้อป่นพ้อแจ่วอีกแห่งตลาดขายแจ่วเพิ่นมีผักแวนเนาะว้ายหญิงเอ้ยฉันพออยากแลนต่ำหอบเอาท้องนี่บอกเลยอยากกินนี่หยังฮู้บ่อยากกินแต่แนวลาวๆแนวอีสานบ้านเฮาจังซี่นะเมนูแต่ละเมนูที่ฉันคิดอยากนะต้องมีใบยานางนำจังซี่แหม <laughs> คันเว้าเลี้ยงผัดเลี้ยงทอดเด้อว้ายฉันสิฮาก